เซลเอกนะครับจากคูโบต้าเจริญชัยนะครับลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของแทรกเตอร์ได้โดย โปรฟรีดาวน์นะครับพร้อมรับดอกเบี้ยส่วนลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่มีรถไถนาเดินตามของคูโบต้านะครับสิทธิพิเศษตอนนี้นะครับลูกค้ายังจะได้ อุปกรณ์ต่อพ่วงครบนะครับก็คือโตรถใบมีดผานโรตารี่ตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับเขายังมีความห่วงใยโดยโปรของคูโบต้าสร้างอนาคตนะครับมอบบัตรของขวัญนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทให้ลูกค้าไปใช้จ่ายที่โลตัสนะครับซื้อของได้อีก ห้าพัน บาทนะครับโปรพิเศษในเดือนนี้พามาอยู่กับลูกค้าตัวจริงของคูโบต้านะครับตัวนี้เป็นเจ้าของรถ แอล สี่สิบ พอพอสายัน
สายัณห์
อัมพาทองนะครับตัวนี้ผมขอถามแน่นะครับพอเป็นอย่างคือได้เลือกใส่แทรกเตอร์ของคูโบต้า
อาภรณ์ทอง ก็ เห็นเพื่อนๆเขาใส่น่ะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าของเคยใส่เดินตามมาก่อนน่ะนะ
อืมอืม
ก็เลยเดินตามของคูโบต้าน่ะนะของสยามคูโบต้าน่ะ มันดี
อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่า ถ้าใหญ่ขึ้นก็คงสิดีคือกันจังซี่นะก็เลยได้ใส่ครับ
อืม ผมฝากเนี่ยพอสายันเป็นตัวนี้ไผอยากได้แทรกเตอร์จังสี่นะครับ
ครับ
เอ่อมีโปรดีๆเนี่ยอยากให้ไปซื้อเนี่ยนะฝากเนี่ยว่าการันตีนะครับว่าสาขาวารินนะครับ
ครับครับครับเอาจังซี่ครับ ให้ผู้ใดอยากได้นี่ให้ไปติดต่อสาขานี่ครับ
ครับ สาขาวารินชำราบเนาะพอเนาะโปรดีบริการดีนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมครับ
ครับจังได้กะฝากไว้เนี่ยเนาะพอสายันเนาะโอเค
ครับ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 
เพื่อเจริญชัย ใจตลอดกาล